OPHELIA คุณยัง
เข้าเลยเกือบ อยากโดนผีหลอกแล้ว horror ด้วยมีการวง horror
มันเราเคยเล่นเนอะกี่เลิก
ผมขอให้แบบอย่าดาวน์โหลดเอสเอสนี่ครับเนี่ยอ้ายกาครับ
เอาเข้ามาในบ้านได้ไหมคุณนั้น
นั่นคือ ที่คือ
กึบกึบกึบ
กึบกึบกึบ ปีเดิมเริ่มได้โกงกึบ
น้ำกึบ นี่เราต้องก็เกมตรงไหนดิกึบ
กึบ แล้วเข้าตรงไหนกูรู้ครับ
อะไรเนี่ยเอากดเพย์อ๋อใช่เนี่ยต้องเดี๋ยวผมสร้างห้อง
อ๋อต้องกดเปครับ วิ่งโง่อยู่
มี book 2เอา chapter 2
ต้อง chapter หนึ่งก่อนดิครับ
ผมสร้างห้องแล้วก็เอาควยคุณกดผิด
พี่บ่าว chapter หนึ่งไม่ได้เล่นเลย
chapter 2อะไรคุณเรียนเกมนี้เรายังไม่ได้
กด
chapter 1เลยครับ
ผมกด chapter 1ก็เมื่อกี้แต่เผลอกดเข้าเกมเลย
เอา
เอาเนอะ create book 2 book 1เหรอแล้วก็
คุณนั้นครับ
co-op แล้วก็
ผมขอบคุณคุณนั้นมากครับแต่ใครถามครับ
เล่น normal หรือว่า dead with เนี่ยน้องป้อง
โอ้โอ้โอ้ไม่รู้ครับ
เดดวิดครับเดดวิด
normal ครับ
คุณว่าคุณครับคนเราเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญทางการด้านล่าผีครับเราต้องเล่น
<laughs> คุณเล่นคนเดียวเลย
เดดวิดเลยครับเรามีคนซิมด้วยนะครับคุณอย่าลืมครับ
เล่นคนเดียวครับ
professional เล่นเกมผีครับ
ไปไกลๆครับ
น้องป้องครับผมสร้าง
โอเค
ห้องเลยครับน้องป้อง
แดกหนม
เดี๋ยวแป๊บนึงก็กดเข้าใหม่
ขออนุญาตแดกหนม
คุณป้องครับ
ครับผม มีอะไรครับ
หนุ่มนาใช่ไหมสองนี้ไม่ใช่ละ
หนมเนาะ
หนุ่มนะหนุ่มนะ
อ๋อ
ผมโดนเอาตูดอ้อผมโดนเอาตูด
<laughs>
เลิกเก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 
ไม่เลิก ไม่หยุด เดี๋ยว
ไม่เลิกจนกว่าจะหายเกย์
เออเออ
จน เก กินเหล้า จนเก กินเหล้า
นะครับ ว้าว
คนนั้นใจเลยครับ
เฮ้ยทำไมคุณเล่น
ดู
normal ครับไม่จริงนะครับไม่จริงเลย
น
โอู้โห
คนจริงเขาเล่น normal ใครเขาเล่น normal กันครับ
นึกว่าปืนไอ้มันเป็นไฟฉายสัตว์
คุณนายครับ <laughs> อะไรนะ
คุณ
ไปอยากเทมูอ่ะ
นั้นไปไหนครับ
เกผมสงสัยครับว่าแบบนี้จะไฟฉายทีมูหรือว่าไฟฉายชิงฉางเชียงนะ
คุณนั้นอยู่ไหนครับหัวคนนั้นไม่เจอเดี๋ยวคนนั้นไม่เข้าแบบเหรอ
ไม่ผม loading อยู่ครับ loading อยู่
อ๋อโอเคไม่เห็นชื่อ
loading เลย
อู้มีแอนิเมชันด้วย
ทำไม loading นานจังวะ
เดี๋ยวผมมาดูแอนิเมชันอยู่นะ
เป็นหนึ่งคือน้องป้องเป็นหนึ่งคือ
ฟังไม่ทันก็ไม่มีซับนี่
คุณครับเพื่อนคุณเข้าแล้วผมยัง loading อยู่เลย
กึบ
เออก็เข้าเลยเอาเนี่ยคุณทำไมคุณป้องชาจังเอ้ย ชาจังคุณป้อง
เขาเคยแนะนำให้เราเปิดกราฟิก6ขีดครับ
ปรับสูงแล้ว
มันคือแสง
Let me know if you find anything.
ไอ้เช่น ป รับสูงเถอะ
มันคือแสงครับ
ติดแล้วแต่คุณซิมเงียบเลย
อะไรเกิบอะไรเกิบเดี๋ยวผมพูดเลย
โอ้ยก็กลัวเหรอก็เงียบอย่างนี้
แต่มันไม่ได้อีก
ผมกลัวเลย
คุณจะรีบไปไหนครับเดี๋ยวคุณซิมก็คุณรีบวิ่งแบบนี้เดี๋ยวผีเกิดเร็วนะครับเดี๋ยวคุณต้องหัวใจวายครับ
นะครับคุณนัท
ดู ในตู้เมียเนาะ
มันให้หาอะไรไม่ได้อ่านนะมันให้หาอะไรครับเดี๋ยวนี่อะไร
ชิ้นส่วนวงกลมชิ้นส่วนวงกลม
หาชิ้นส่วนสีครับ fragment color fragment
โอเค แต่แมปมืดมากเลย โอเค กด F ออกที่
ผมว่า ถ้ามันช็อตมันจะช็อตเรื่อยๆครับคุณนัท ไอตัวรับ Wi-Fi
มันนี่มัน
นี่ไงสีเขียว
โอเค ไม่ปกติผม reset แล้วมันไม่หายครับแต่ไม่รู้อันนี้เกิดอะไรขึ้นนะช่างหัวนะ เล่นตอนนี้เล่นได้
แสดงว่า มันจะหยุดช็อตไปพักหนึ่งครับอย่างก็จะช็อตอีกถ้าคุณยังมีฝุ่นอยู่ในคอมครับ
เมื่อกี้
ของผมมันเป็นอย่างนั้นนะครับผมก็เลยแนะนำอย่างนั้นนะ
มาเดี๋ยวเราต้องทำอะไรต่อดีดูก่อน
เราต้องหาทุกสีเลยครับเทาเหลืองแล้วก็อขาวเทาครับ
อ๋อ อ๋อใช่ เดี๋ยวผมหาก่อน
ขาด
สีเทาอยู่ไหนครับ
ขาดอะไร
สีเทาสีเทา
จะรู้เลย จะรู้เลยครับทำยังไงนะ
สีเทาอยู่ไหนครับ
อ๋อ
มันไปทางไหนได้บ้างวะเนี่ย
เดี๋ยวต้องหาทั่วเดี๋ยวเราแต่ตาลาย นี่อะไรวะอ๋อ
ในสีเทาครับ
โครบานี้มันต้องการโครบานะป้องหาครูบาหน่อยครับหาครูบาหน่อย
ได้เลยครับ
หาครูบาเหรอครับ
ใช่ครับหา
ครูบาอยู่ในป่า
ครูบา อยู่กับหมูเด้งไง
ครูบาไม่ใช่ครูบา
เฮ้ย
อยู่กับคุณซิมครับ คุณซิมเป็นหมูได้ไง
อยู่ไหนวะที่ส่วนสีมันก็มีอยู่เท่านี้นี่บ้านหรือว่ามันต้องออกไปข้างนอก
<laughs>
ผมว่า
น่าจะอยู่ในป่าครับ
ไม่รู้
น่าอยู่ในป่าครับ
คุณไปเจอเหี้ยอะไรเลยก็
เว้ยน้ำได้ไหมนี่
ต้องระวังนะครับ
นี่
มาครับ
เพราะว่ามันอยู่ริมน้ำแบบนี้ผีน่าจะมาทางน้ำเหรอ
พี่กลัวเลยกลัวเลย
โอ้ คุณซิมอยู่ใกล้ๆน้ำครับมันจับคุณซิมลงไปในน้ำเลย
หนึ่ง
น่ากลัวจังเลย
อยู่ในป่าไม่ดูดิ
เดี๋ยวผมขอขึ้นไปใน
อยู่ไปในป่าที่ไหนว่าผมสงสัยมันจะอยู่ในป่าแล้วเฮ้ยตรงนี้มีถ้ำอะไรเนี่ย
tower นะครับ
ที่ตรงนี้มีทางอีกทางหนึ่งครับคุณซิมตรงเนี้ย
ในถ้ำเหรอ เออใช่หรือว่าเราลัดเราลัดเกินไป
โดนจำไหมครับกลัวโดนจำมากเลย นี่ผมขึ้น tower
บางทีเรา
เออนี่อ๋อเจอสีเหลืองเขาเจอสีเหลืองแล้ว
มาแล้วนะครับ ฮะ
นี่ตรงนี้สีเหลืองครับ
ตรงนี้น่าจะมีเต็ม
ใช้สีเทาครับเราขาดสีเทาครับ
อ๋อคุณเอาคุณเก็บเหลืองแล้วครับ
เหลืองมีแล้วครับ
โอเคเหลืองมีแล้ว
อุ้ย
เช็คดูคอมอย่างอ้วน
เอออยู่ ว่าอยู่บนประภาคารนี้คุณนั้นไม่มีนั่นเลยนะ
คุณเจอสีฟ้าไหมครับ
ผมว่าข้างบนนี่แปลกๆนะคุณนั้น
อ๋อผมได้เจอเงินแทนครับรวยแล้วตอนนี้
ไหน เออคุณนั้นเจอ
เก็บเงินแล้วเก็บเงินแล้ว
คุณเจอคุณนั้นเจอขึ้น
ครับ
ผมเจอ
คุณนั้นเจอ
สีน้ำเงินครับ
คุณน่าช่วยขึ้นตรงนี้ได้ไหมครับเพราะว่าผมเกรงว่าด้านบนน่าจะมีผีนะครับ
ไหนก็ไหนก็กลัวจังเลย
เอาน้องป้องเอาน้องป้องขึ้นไปแล้วเหรอเอานั่นไงผีอยู่นั่น
ปู
<laughs>
ต้องเจออย่าหัวโลนะเจออะไร
<laughs>
จะเสียเลย
ครับคุณป้อง
จะเสียเลยครับ
เจอไอ้นี่ครับ ในมือ
เอาไปลองใส่ดูครับลองไปลองใส่ดู
แล้วปีนยังไงวะโอเคปีนไปนะ เราไม่ต้องปีนแล้วนะไม่มีอะไรใช่ไหมป้อง
ผมเจอไอ้ชิ้นส่วนนะครับ
<coughs> มันครบแล้วนั่นไป
ครบแล้วใช่ไหมครับ
โอกาสสีเหลืองครับ
นี่คือ
โอเคผมเจอสีเหลืองแล้วโอเคไปเลยไปเลยคุณซิมบอก
เรื่อง
โอเค
ว่าไม่เจอไม่ต้องใช้สีเหลืองขี้โม้นะขี้โม้
เออ ครับผมไม่ได้พูดครับผมไม่ได้พูดครับ
<laughs>
เออครับขี้โม้ขี้โม้
เปิดประตูเก้ย
โอ้ยตกใจเลยตกใจเลย
<laughs>
ไหนครับคุณป้องครูบานี่ใช้ตรงไหนครับ
ผมไม่ได้ดู
ตรงนี้ก็
ใช้ตรง
ครูบาครู
ครูบาใช้ตรงนี้นะครับครูบา
เออครูบาโอเคครูบา
ตรงนี้นะครับคุณ
งัดเลยกึบ
ตีเลยไปเลยนี่ครับ speedrun แล้ว ผมว่าอย่างนี้เราก็เล่นเกมนั้นได้แล้ว
กินไหมกึบ
กิมนี่กดเลยครับ ไปขวาได้ซ้ายดีครับซ้ายดีซ้ายดี
นี่ก็
ครูบายังมีครูบาอีกไหมครับ
อะไรเนี่ยโอเคครับแปลว่าทางนี้คือทางตันครับ
ตันครับ
เอาใช้ไม่ได้เหรอครูบาใช้ได้คลิกเดียวเหรอครับ คุณนั่นครับคุณได้คิดว่าตัวเองว่าเกมผีไหมครับ
นี่ก็ เออน่าผมกลัวเลยครับตอนนี้ผมเสียวสันหลังมากเลยครับอันนี้เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ my god เสียงอะไรครับ
โอ้ my god
เอ้ยน่ากลัวจังเลย
ลองครับ
อะไรอะผมจะไปหาที่รักผมจะไปหาคุณ
อย่าพูด
มาดี
โอ้ my god
โอ้เออเออ
วิ่งแบบพี่ตูนเลยไม่หยุดยั้ง
เพราะถ้าเป็นคุณคุณจะวิ่งหนีหรือวิ่งตามครับ
วิ่งหนีครับ พี่อะไร
<laughs> โอ้
คัดซีนเลย
กระตีน
อะไรไอ้คุณครับไอ้ที่ว่าอะไร
เตรียมโดนจำครับ
ชมรมประชาสัมพันธ์เลยครับ
ใช่ครับโอ้ย
เอ้าตกอุ้ยอุ้ยโอ้โหใจกระบายเลย
โอ้ no โอเคครับ
อ๋อผม อ๋อแหก
โอ้
อ๋อผมรู้แล้ว
มันไอ้นั่น
เค้กใหม่
ครับได้แล้ว
ก็แหกครับคุณบอง
งั้นเหรอ
เอาแล้วเรามันอ่ะเรา
ช่างน่า
ไปอยู่ไหนครับ คุณซิ
โอ้
ฉันไม่คาดหวังมาก่อนฉันไม่คาดคิดมาก่อน
มครับรู้ไหมครับว่าเนี่ยโอ้ทางคุณซิมครับทางตรงครับ
ยินดีต้อนรับ
คุณจะวิ่งแดกครับ
ผมว่าน่าสนใจนะครับตอนนี้
คนแปลกหน้าคุณ
อ้าวอ้าวมาแล้ว
จะ
อะไรเนี่ย
แตกต่าง
ที่อะไรเนี่ย
อ๋อมาชี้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 ใช่ไหมมาชี้ไปทางนี้คนนั้น
อ๋อโอเคก็ผมเชื่อคุณ
โอเคครับ
มาชี้ครับ
เออตกใจเลย
อ่าฮะแบบนี้อะไร
วายเด วายเดโอเคหาโค้ดแล้วคุณแต่ว่าโค้ดโค้ดมาถึงนะโค้ด
โค้ดครับโค้ด3 ตัวครับ
ห้า
5 3 5 2 3ครับ523คุณป้อง
ห้าสอง
เอา
523น้องปอง
แค่นั้นเลยครับได้วอตอีซี่
yes เออกดคนละอันครับ
กดเช็คครับ
จริง
โอเคกดแล้ว ไปก็มันเปิดตรงไหนวะ
เกิดอะไรขึ้น ตรงนี้ไหมคุณนั้นมันมีทางตรงไปอีกอ่ะคุณนั้นมันมีทางไปอีกครับ
เราต้องลองไปหาทางนี้ก่อนครับ ฉันก็
ทางการก็ไม่มี
ค่อยออกไปหาตรง
เลย
exit
แต่ก็ มันนั่นตรงนั้นอะไรอะ ไปเดินมาดูหน่อย
นี่ไงทางนี้เหรอ
120 ครับ
เอ้า มี120ด้วยคุณนั้น
ตอน
ด้านซ้ายครับคุณนัทเห็นไหม
120เห็นแล้ว
ตรงนี้มีด้วยครับมี437ครับตรงนี้
120
120คุณบอกเดี๋ยวแป๊บนึงขอพิมพ์ก่อน
437
120
437
437
แล้ว523
120 437 523
ส่งเสริมหนังสือด้วยครับ
เออพิมพ์ไม่ได้ช่างหัวเลยขี้เกียจละ
โอ้ มีทิปครับ
มีอะไรบ้างเลยนะ
Where am I?
1
I don't remember coming here.
ผมว่า 523 523 นี่น่าจะไม่ใช้นะครับเพราะว่าเรา
This is weird.
ใช้เปิดแล้ว
It's way too quiet. This place. Something's off. Like it's not real.
120
Hello?
ครับ120
Is someone there?
120
20
กดได้ไหมครับ
แล้วคุณนั่นไปเปลี่ยนอะไรครับคุณนะ no
อ๋อแปลว่า
ต้องใส่ครบทุกโค้ดครับ
1 2 0เช็ค ติดแล้วติดแล้ว ประตูเปิดยังคุณนั้น
เกี่ยวเร็วครับ
เปิดแล้ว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 สีเขียวเลย เฮ้ย
อะไรมันเป็นน้ำคำเหรอเป็นคราบน้ำคำติดเหรอ
อ๋อ อ๋อ
อยากเล่นเกมมันเหรอ
อะไรเนี่ย อ๋อโอเคเลือก ไปแล้วนี่อะไรวะ
เขา
ไปทางนี้
ให้กด
เป็นมนุษย์
ทางนี้น่าสนใจอยู่นะ
ไปทางออก
เขาให้กดมาครับ
เฮ้ย
เอ้า
อ๋อตายเลยได้อ๋อโอเครู้แล้วเล่นยังไง
ถ้าเขา บอกคุณหยุดคุณต้องหยุดครับ
โอเคก็ผมเล่นไปแล้วเมื่อกี้มัน พี่แกจ้องมองแหว
อ๋อถ้าแกขึ้นมาคือต้องหยุดต้อง
เขาจะบอกว่า
นั้นเหรอ
stop อ่านซับอ่านซับอ่านซับ ผมอ่านซับแล้ว
อ๋อ มาแล้วครับนั้นต่อ
มาแล้ว
stop
ของอ้ายไม่ขึ้นนะของอ้ายไม่ขึ้นซับทำไมวะ
ของผมก็ไม่ขึ้นกับ
ผมได้ยินแต่ว่าผมใช้การฟังเอา
ไป green light green light
โคตรมืดเลยโอเคมาแล้ว อ่าคือคุณสงสัยเราวิ่งได้ต่อไหมครับถ้าว่ามือพี่แกยังไม่มาถึงเราอะผมสงสัยอะ
กูลองดูครับกูลองดู
ไม่ได้ผมว่าเมื่อกี้ไม่โดนเมื่อกี้มือไม่ถึงเราแต่เราก็เดินไม่ได้อยู่ดีครับนะ
ไม่ลองแล้วขี้เกียจเดินนะ
เขาบอกครับกดง่ายๆครับ เมื่อเขาบอกเขาหยุดคุณต้องหยุด
โอเคหยุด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  ส้มหยุด สงสัยว่าไอตัวนี้มันมีลูกตาแล้วมันมองไม่เห็นเราได้ไงวะถ้าเราหยุดนะ
ก็เขาบอกให้คุณหยุดไง คือถ้าคุณวิ่งคุณก็ตายครับแค่นั้นแหละ
เออ ผมแค่สอบถามว่าผีโอ้มาแล้วมาแล้ว อ่าโบกมือเลย
เพราะว่าตอนท้ายน่าจะมีอะไรพิเศษนะครับน่าจะมีช็อตพิเศษนะครับ
ไม่รู้ครับ ไปเนอะ
คุณนัทไงครับสัตว์พิเศษครับ
ไปเลย
ดูมาอีกไหม
โอเค
ไปแล้ว
yeah boy yeah
อุ้ยเอ้ย
ไปอีกเหรอ
อีกแล้ว
อุ้ยทางมันแปลกๆนะครับ
โดนเตรียมโดนจำ
โอ้โห
เฮ้ยผมนี่มันซีกคุณซิม
นายน่าสนใจดีนี่หวังว่าจะเจอนายอีกรอบนะ
ซีกครับคุณต้อง ซีกมาแล้ว
ไอ้เหี้ย แปลกๆแล้วคุณนั้นผมว่าแปลกๆแล้ว
ผมว่ามันแปลกๆนะครับมาแล้วอ่า
โอ้โห
วิ่งเลย วิ่งเลยเอาอีกควย
โอ้ my
โอ้ย
กูไป
god
ไม่สวนทาง
ผิดทาง
วิ่งค่ะ
เฮ้ยซีเหรอ
สี่
นี่มันความรู้สึกของมิมิกนี่นะ
วิ่งแล้วค่ะวิ่งแล้ว
ว้าว
เริ่มดำแล้ว
โนไม่ได้ยินเสียงเฉยแป๊บนึงแป๊บนึง
นี่ก็
You are racist bro
ผมด่าผีครับ
โอ้ยยังวิ่งอยู่
ตึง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 
ผมยังวิ่งอยู่ พี่บ่าวบอกว่า Hope to see you again why you run at me bro You are joking
เมื่อกี้ไอ้ผมไม่ได้ยินเสียงพวกคุณเลยครับ <laughs> อยู่ๆปุ่มเสียงก็ไปเผลอกดไอ้คำสั่งแล้วนั้นมันไม่ได้ยิน โนน้ำปังรอดอยู่คนเดียวตอนนี้
Oh my god ใช่เลยครับ
คือน้ำปังตัวนี้มันไล่ตามตูดคุณมาเลยนะคือ
นี่
โอเคกึบ
อ๋อผมโอเคผมเจอทางออกแล้วไปเลยไปแล้ว
สวยงามมากึบ
อ๋อโอ้อืมเกือบเลยจบแล้ว
อุ้ย
ดูกลัวมากเลยนะ
โน
น่าจะมีพวกความขวัญนี่มาตลอดเลยใช่ไหมล่ะ
เธอดูน่ากลัวมากเลยมันต้องแกนะ
คุณจะรู้สึกดีทุกครั้งที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบ อีกไม่นานคุณจะเป็นเหมือนฉัน
คุณจะรู้สึกดีไหมครับ ถ้าคุณตื่นมาแล้วคุณเจอไอ้ตัวนี้ยิ้มยิ้มใส่คุณนะ
เป็นเหมือนพวกเรา
โนผมน่าจะตกใจครับ ตกใจแล้วต่อยมันนะ
ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋ออ๋ออ๋อหันมือโอ๊ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ฉันไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ผม
โอเคได้ทางออกแล้วนี่ไป
จริงครับเนี่ยอ๋อเร็วจังว่าคุณสิ
ผมเปิดเอ
เอาโดนจับตัวไหม
ใช่ครับเอาแล้วมันโดนจับได้ไงว่าเมื่อกี้เราหนีได้อะ
แล้วน่าจะเป็น
อ่าให้ไอ้จิมนำเลยครับ
มันน่าจะเป็นความขวัญครับ
ถ้าผีมาก็ไปก่อนนะ อ่าฮะ ทำไมผมนึกถึง
โอ้ยผม
เอ้า ทำไมผมนึกถึงเฟซฟันในฟันนับเลยโอเค
ต้องกดทุกปุ่มครับ
กดปุ่มทั้งหมดกดปุ่มทั้งหมด มี15ปุ่มโอเคครับ
ผมว่าแบบเดี๋ยว
น่าแปลกนะถ้าผีไม่มานี่มันจะง่ายนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
โอเคครับตรงนี้กดได้ไหมโอเค
ด้านนี้มีนะโอ้ คุณนัทครับ อยู่ที่
ผมเจอแล้วครับ
ครับ
ผมเลยอยู่ที่ผมเลย
ผมเจอกับคุณป้องเลยครับ
โอเคครับ
คุณป้องว่ามันจะรอดได้ไหมวะ
ผม
อ๋อเจอแล้วครับ
เข้าทางท่อก่อนครับ
น้องป้องน้องป้องอย่าหนีสิคือมันเข้ามาไม่ได้เราจะรอดไปได้
โอเคครับผมนึกว่ามันเข้ามาได้ถ้ามันเข้ามาได้นี่เราคุกแน่นอน
มันวิ่งไวไหมครับ
ค่อนข้างไวครับ
วิ่งค่อนข้างไวนิดนึง
กู
เปิด
ตายแน่นอนเอาเจอเราเจอแล้ว
แต่ไม่ไวเท่าMissing Emila แน่นอนครับ
เจอแล้วจุกแหละเอาตายหาแล้ว
มาครับด้านนี้ครับด้านนี้
เอามาแล้วน้องป้องบ๊ายบายครับน้องป้องขออนุญาตตีคุณคือ
ปุ่มเยอะ
ป้องครับป้องวิ่งไวครับวิ่งป้องมันวิ่งไวมากครับวิ่งไว
ผมแอบแล้ว โอเคครับ
เออแต่
มันมีห้องแอบนะครับมันมีห้องแอบครับ
ผมมีความลับที่จะตายด้วย
ผมแอบในห้องนะคุณนัทอย่าวิ่งตามหลังพี่แก
ในปุ่มคุณนัทเปิดฝั่งนี้หมดแล้วเหรอมันก็แป๊บเดียวนี่ไม่ได้นาน
นี่ครับยังไม่หมดยังไม่หมด
ผีอ๋อผีมันน่าไม่น่าข้ามไม่ได้ไหมวันนั้นเพราะว่าเรา
ไอ้ไอ้
ขั้น
ผีมันตัวเตี้ยไอ้ไม่พูดผิดผีมันสูงอะ
no
ผีอยู่ไหนวะ
ด้านนี้ครับ
ไปครับน้องป้อง
มึงเปิดรัวๆเห็นไหม speedrun professional เล่นเกมผีอะ
มันจะพาคุณซิมไปนั้นไหมเนี่ยระวังครับ
เห็นไหมเปิดรัว
อ๋อนี่ห้องพักมีห้องพักอยู่เนี่ย
Yes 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 ห้องแอบ
ๆนะเปิดรัว
ผมได้ยินเสียงมันก็คุณซิมแต่มันไม่รู้มันทางไหน
ๆกลวยมันอยู่ที่กับมันอยู่กับอ้าย
ตรงไหนไม่รู้
No ยังพักอยู่
Fudge โอ้ทางซ้ายไหมครับคุณซิมอาจจะมีโอกาสมันมาทางซ้าย
กลวย สวัสดีครับคุณครับโอเค
เอาข้างหน้าเราเลยคือ
เอาคนตอนนี้
หน้าแล้วครับหน้าแล้วครับ
ข้างหน้าเลย ไอ้ควายไอ้ควายไอ้ควายไอ้เปรตไอ้เปรตไอ้ควาย
มันจำแรงอยู่นะ
ใช่ไหมครับมันจำแรง
วันเดี๋ยวคุณนั้นเดี๋ยว
Get ready for surprise
ผมอยากล่อมันนะล่อได้ไหมล่อมัน
มันไปซ้ายเราไปขวาครับคุณซิม โอ้ยที่ห้องเต็มห้องตันหมดเลยครับคุณซิม
โอเคเปิด
เออเดี๋ยวผมคิว
อ๋อโอเคโอ้ยคุณผมเจอห้องลิฟต์นะครับเดี๋ยวว่ามันจะต้องกดปุ่มให้ครบก่อน
โอเคครับ
อ๋อ
ผมได้อีกปุ่มหนึ่งนะครับ
มันตามอ้วมา
อีกปุ่มเดียวครับน้องป้อง
ใช่ครับอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันตามอ้วมา ผมวิ่งก่อนแล้ววิ่งแล้ว
ฝั่งนี้ไม่ว่าเดี๋ยว
ผมว่ารอให้มันมาก่อนดีกว่าครับเราจะได้รู้เอาคุณพิมพ์เอาเลยเหรอคุณซิมเอาเลยผมก็เอาตามครับ ในห้องไม่มีโต๊ะนี้อาจจะทำให้เราคุกได้ครับ โอ้ฟัก
มันมาครับน้อง โต๊ะเจอโต๊ะแล้วเจอโต๊ะแอบใต้โต๊ะ <laughs> แอบใต้โต๊ะ
ผมแอบใต้โต๊ะแล้วทำไมผมยังตายวะผมสงสัยอะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับผมแอบใต้โต๊ะแล้วผมตายครับ
โอ้มันไปเร็ว
โอเคผมเจอปุ่มสุดท้ายแล้วเจอปุ่มสุดท้ายแล้ว
อ๋อผมรู้ครับว่าทำไมคุณนัทตายครับแขนคุณนัทใหญ่ไง
โอเคครับ
เออใช่ครับ
ไปเดินน้องทางนี้ทางนี้
ผมทั้งใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับผมจะทั้งใหญ่ทั้งยาวอะ นี่อะไรวะ
วิ่งเข้าทางนี้ครับ
เดี๋ยว
โอเคผมเจอทางออกแล้ว
โอ้มันไล่หลังมาเรามาแล้วมันไล่หลังเรามาแล้วสวย
เอ้า คุณนัทก็โอเคคุณนัทเข้าลิฟต์ทันนี้
คุณก็คุณ นี่ก็ หลงทางแล้ว
เสียงมาเสียงเหมือนหุ่นยนต์ครับมาเลย
ไปแล้วไม่รอแล้ว
เยี่ยมไปตรงนี้
สวัสดีครับผมมาแล้ว ทิ้งผมเลยทำไมพี่บ่าวทิ้งผมเลย
ผมทิ้งคุณแล้ว
เจอกับคุณป้อง
ทิ้งคุณแล้ว
คุณนัททิ้งคุณคือ
เออความคุณซิมก็ชักชวนผมไม่ทิ้งครับความผิดของคุณซิมนะ
อะไรครับอะไรคุณอะไร
โอ้ เดี๋ยวผมเกย์เลยครับ
เออครับแล้วเราทำไปต่อครับ โอเค
เปิดเครื่องคอมพิวเตอร์เหรอ
เปิดได้มีอะไรเกิดขึ้น
เปิดคอมพิวเตอร์ครับใช่ใช่ใช่เปิดคอมพิวเตอร์โอ้
อ๋อต้อง
my god
เอาไปเลย ผมว่าตรงนี้มันเริ่มขึ้นแล้วครับ
ห้องค่อนข้างกว้างนะคุณนัท
มันมีผีแน่นอนครับ
ถ้ามันมีมันก็ง่ายเกินครับ
มันมีมันก็ง่ายเกิน what the fuck
เอ้ย ใช่ไหมผีไหมวะ
โอเคกูตาย
เจอยัง
อ๋อนี่คืออะไรเนี่ย
ผีหน้าตายังไงวะ
ผมตาย
ผมเจอฟิวแล้วอย่างนะฮะ
ไม่ต้องแล้วครับคุณป้องมาเปิดคอมแล้วไม่
ครับ
อ๋
ผมหาของ
ต้องนั่นแล้ว
อ
ผมหาฟิวแล้วครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ผมก็นึงเดี๋ยวไอ้ปิดประตูก่อนพวกคุณหาของไปก่อนเลย คุณต้องไปหาครบหาเปิดคอมพิวเตอร์ครับให้ครบ10เครื่อง
คุณดูขวาผมดูซ้าย
สุดสวยสุดสวยหน้าตายังไงครับคุณนัทผีหน้าตายังไงครับ
หน้าตาหัวโล้นเหมือนคุณครับ
ฮ่าฮ่า
เป็นผีแบบว่าหน้าตาน่าเกลียดนะ โอเคมาแล้ว
ตรงไหนวะ มันอยู่ซอกมุมที่ผมหามันไม่เจอมันเข้าน่าจะเข้าไปข้างในอยู่
ระวังมุมเช็คเมทนะครับ
เนี่ยเมื่อกี้ผมมาเปิดตรงนี้แล้วมันแล้วอยู่ดีแม่งมาเกตูดไอ้ครับ
เอาเริ่ม เดี๋ยวผมมองทางให้คุณนัท โอเคไม่มีครับมาต่อไป ทางนี้ทางนี้ทางนี้ไม่น่าไว้ใจว่ะทางนี้ถ้าเปิด
ไม่ไว้ใจครับเยอะ โอ้ได้ยินแล้ว
คุณครับล่อมันก่อนเดี๋ยวผมจะไปเปิด
เดี๋ยว
ได้ยินแต่เสียงนะแต่ไม่เห็นตัว
โอเค
ไม่เห็นตัวจริงผมยังไม่เห็นตัวเลย
ผมไม่เห็นแล้วมันหลอกนะ มันมีตัวตนจริงครับ
นี่บ้องมันมีคอมอยู่ตรงนี้ผมยังไม่เปิดเลยเดี๋ยวขอเปิดก่อน
โอเคครับ เดี๋ยวผมบอกนะว่าผีมา
กูเจอมันแล้วโอ้ไปแล้ววิ่ง
ขวาครับคุณซิมขวานะครับคุณซิม
คุณครับผมเจอมันแล้วผมโดนมันไล่
โอ้ shit โอ้ shit โอ้
เดี๋ยวสี่เครื่องคุณนะอีกสี่เครื่องเท่านั้นคุณนั้นน่าจะอยู่หลังๆเลย
ด้านซ้ายผมว่าพี่แกน่าอยู่ด้านซ้ายครับ
โอเคผมแอบใต้โต๊ะอยู่แอบใต้โต๊ะรอดครับ
โอ้ใช่เลยโอ้ใช่เลย
ตอนนี้พี่แกอยู่ใกล้ผมนะ
คุณนัทอยู่ทางซ้ายทางขวา
มีโต๊ะไหมแอบข้างหลัง
ทางซ้ายใช่ไหม
ไปแล้ว
ข้างหลังนี่
มันน่าจะไม่เข้ามาตรงนี้ปะ
ไม่น่านะ
แอบใต้โต๊ะได้ครับ
มีโต๊ะไหมวะเดี๋ยวดูสำรวจดู
เออ โอ้นั่นไงนั่นไงนั่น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 ทางเดินตรงทางเดินคุณซิมเห็นไหม
ไหนพี่อะ
ใช่เลย ไม่ใช่เลยครับ
มันอยู่ใกล้ผมมันไปไหนนะ
มันไปทางซ้ายครับ ถ้าคุณอยู่ทางซ้ายผมแนะนำให้คุณ วิ่งเลย รวบรวมความกล้าครับ
เดี๋ยวนะ
โอเคก็
ไอ้เหี้ยครับกูกลัวครับ
ไอ้คนนั้นนะ
โอเคผมเจอแล้ว
พยายามดูมุมไว้ครับดูมุมไว้
เดี๋ยวเจอโต๊ะเจอ
โอ้มีโต๊ะครับ
ทางนี้โคตรอันตรายเลยพวกที่ไหนเลย
มีคอมเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดนะครับ
โอเคมันอยู่ใกล้ผมแล้วครับผมเห็นมันนะแต่มันตาไม่ดีครับมันสายตาสั้นครับ
ได้เลยกู
คุณอยู่ทางซ้ายไหมครับ
คือถ้าคุณไม่อยู่ใกล้ผมแปลว่ามันไม่อยู่ใกล้คุณครับ
โอเค
กูเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว คอมเหรอหัวโล้นหลังคอม
ผมเปิดแล้ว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 ผมเปิดแล้ว
อีกเครื่องเดียวอีกเครื่อง
โอเคผมเจอแล้วผมเจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อมาอยู่ที่ผมครับอยู่ทางขวาครับอยู่ทางขวาอยู่ที่ผมเลย
มันอยู่ที่ไอ้เหรอ
โอเคครับ
อ๋อไปที่ประตูครับ
คุณครับอย่าโดนมันไล่เกย์แล้วกันครับ
เดี๋ยวพยายามครับ มันอยู่แถวๆผมครับทางขวา
เดี๋ยววะแล้วกูจะไปยังไงวะไปทางซ้ายกันนะ
ยังอยู่ใกล้นะครับยังอยู่ใกล้ผมอยู่ ใกล้ผมมาก ไปแล้วมันไล่คุณแล้ววิ่งไปไล่คุณแล้ว ไม่รู้มันเห็นใครแหละแต่มันวิ่งไปหาคุณแล้ว
เอ้า โน โนไอ้หลงทาง
มันอยู่ขวานะครับมันวิ่ง
โอเครอดแล้ว
มาราธอนไปหาคุณเลยครับระวังครับ
ผมเปิดเรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้มันไล่ผมนะมันไล่ผมแล้วผมเปิดแล้ว
ประตูนั่นจะเปิดครับ ไหนว่า
โนไอ้หลงทาง
มันไปซ้ายนะมันไปซ้ายคุณต้องคุณซิมอยู่ไหนเอ่ยทางขวาหรือ
เปิดแล้ว
ผม
ซ้าย
เปิดเปิดแล้วต้องทำอะไรต่อครับมันไม่บอกอะ
หลงทาง
คุณซิมหาทางยาวๆครับคุณนัทน่าจะต้องไปหาประตูไหมครับไอประตูที่มันแดงอยู่ตอนเนี้ยน่าจะเขียวแล้ว
ประตูที่มีไฟแดงไหมอะ
ใช่ คุณซิมหาทางยาวๆครับแล้วก็วิ่งตามทางยาวๆนั่นครับ
โน respawn ไม่ได้กดตีน เจ็ดเดิน
หาทางยาวๆนะ สวัสดีครับ
อ๋อตาม
ผีมันไปทางซ้ายอ่ะ คุณนัทคิดว่าอ๋อประตูเปิดครับไอประตูใหญ่เปิด
อ๋อ วิ่งตามไอ้มาไปละ
โน
คุณซิงครับ
ประตูใหญ่เปิดผมเปิดแล้วนะ
เปิดเลยครับโอเค
ไม่มาไหมโอเค
โอเค
รอดแล้ว เฮ้ยทำไมรู้สึกว่าเหมือนจะเจอบอสเกี่ยวกับปลาหมึกเลยอะ
เดี๋ยววะ
แล้วคุณซิมไปไหนอ๋อคุณซิมมาแล้ว
มาแล้ววิ่งแล้ว
กึบกึบ
นี่กึบนี่กึบ คุณครับถ้าคุณแม็กเล่นด้วยนี่คุณแม็กน่าจะตาย100 ครั้งนะเพราะเขาจะเล่นใส่
ฮ่าฮ่า
เออผมพอดีผมเออคุณนั่นก็พอดีผมไม่ค่อยกลัวผีคือผีมันไม่มี
ผีอะ นี่คือพอดีผมไม่ค่อยกลัวผีนะกึบ
จี้กึบ
เนี่ยอะไรวะ เออยิ่งโคตรมืดเลย แล้วคุณก้องครับพอดีผมไม่ค่อยกลัวผีนะกึบ
โอ้ what จี้กึบ
เออคุณกลัวอะไรที่เป็นสิ่งสมมุติเหรอคือ ไปทาง
<laughs>
แล้วคุณไปทางไหนกันเนี่ย
โอ้ยกูหลงละ
มันจะมีทางให้เลี้ยวขวา มีเขาวงกตเลี้ยวขวา แล้วก็คุณเลียบขวามา
อ๋อนี่ไงต้องรอดในกล่องนี่เหรอ
ใช่
เมื่อกี้ก็คุณ อ๋อโอเค
เอา
อ๋อจบแล้วผมเล่นจบแล้ว
เอาเรื่อง
เย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่มีบอสไม่มีอะไรอยู่นะต่อไหมครับ
่ ต่อชาร์ปสองเลยไหม
เมื่อกี้ก็